Nerd Talk
แต่ปัญหาต่อมาที่หลายคนอาจคิดว่าลามี่มาเล็กเนี่ยเป็นตัวละครที่อาจจะต้องสร้างภาพให้มันดูแบบ big เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นภาคจบของแดเนียล เครกควรจะต้องเป็นตัวละครใหญ่เปล่า
เออ
แต่ผมกลับรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่มันมีเขาเรียกว่ามี goal มี target ที่ชัดเจนมาก
ไม่
มาก
ไม่
ผมว่ามาก
ไม่เลย ไม่มีเพจไหนให้ชัดเจนเลย เพราะว่าที่ผมบอกไงว่า landing ตอนจบ แม่ง landing ห่วยมาก target ไม่ชัดเจนเลย สุดท้ายอ่ะ สิ่งที่คิวแม่งต้องไปวิเคราะห์ แม่งก็ไม่เฉลย
ที่คุณพูดว่าเป็น plot device ใช่ไหม
เออ มันไม่เฉลย แล้วมันทิ้งไว้เลย แล้วสุดท้ายแม่งเติ่งหมดเลยอ้าวอะไรคือเหตุผลว่าทำไมต้องฆ่าทั้งครอบครัว แล้วครอบครัวนั้นคือครอบครัวอะไร แล้วครอบครัวอื่นมีเหตุผลอะไรต้องฆ่า แล้วก็บอกว่าตัวเองชอบ cleanse โลก cleanse โลกให้มันดีขึ้น ในนี้ในตัวอย่างก็มีนะ บอกว่าผมทำเคลียร์กว่า คุณก็ทำเหมือนกัน คุณไล่ฆ่าคนเพื่อให้โลกมันดีขึ้น ผมก็ทำแต่ผมเคลียร์กว่าคำถามคือมึงทำอะไร ก็ไม่บอก ไอ้รายชื่อก็ไม่เคลียร์
อืม
เออแล้วสุดท้ายมึงก็หายไปแป๊บหนึ่งแล้วมึงก็กลับมาใหม่
แล้ว
เนี่ยกลายเป็นว่าโจจิทิ้งตัวละครนี้ไปเลย แล้วก็เอาแดเนียล เครกกับตัวละครสวอนมาเป็น main plot ในการวิ่งเพราะเวลาไม่พอ สุดท้ายทิ้งเลยแล้วขนาดตอนจบยังเลี้ยวลัดเลยคุณ
ไม่
ตอนจบกินเหล้าปุ๊บชนปุ๊บทุกอย่าง
ไม่
fade หาย
เอางี้สำหรับผมอะเขาว่า goal ชัดเจนคือมันตั้งเป้าไว้ที่ตัวละครสองกลุ่ม
goal อะไร แก้แค้นใช่ไหม
การแก้แค้นการ revenge ซึ่งมันคือโจทย์ใหญ่ในชีวิตของมันโอเค
เออไม่แต่คืออย่างนี้ผมแค่จะบอกว่าการแก้แค้นน่ะองค์กรน่ะเข้าใจ
อืม
แต่การเดินทางต่อจากนั้นน่ะคืออะไร เพราะว่ามันใช้ทั้งเกาะนะในการบิวอะไรบางอย่าง
อืม
เพื่อที่จะทำภารกิจบางอย่าง ซึ่งถ้ามันไม่มีความหมายเลย
อืม
หรือไม่ใช่ life goal มันจะอุทิศทั้งเกาะไปทำไม เพราะนั่นคือโอ้โหนั่นคือสิ่งที่แบบ
อืม
มัน fight มาตลอดอะ
คืออย่างนี้ผมมองว่าไงมะเป้าหมายของตัวละครรามี่มาเล็กเนี่ยตัวซาฟินเนี่ยมันชัดเจนตรงนี้ว่ามันต้องการทำสิ่งนี้ให้จบแต่ขณะเดียวกันมันก็มีวางแผนเอาไว้ว่าโอเคถ้าเกิดสมมติทุกอย่างมันจบถ้าเกิดสมมติว่ากู clear cut ตรงนี้ได้แล้ว clear cut หนึ่ง clear cut สองสองจุดเนี้ยจบหลังจากนั้นคือพูดง่ายๆว่าเป็นเหมือนกับสิ่งที่เป็นโบนัสของกูแล้วในชีวิตของกู
เฮ้ย ซึ่งแม่งบิวมาตั้งแต่ต้นเรื่องอะนะ เชื้อหานั้นมาตั้งแต่ต้นเรื่องอะนะ
ก็มาต้นเรื่องก็ใช่ไง
ก็ใช่ไง แล้วประเด็นคือ
ไม่แต่เชื้อมันไปตรงกับประเด็นที่ว่ามันมีการ revenge หนึ่งกลุ่มถูกต้องไหม
ไอ้ revenge แม่งแทบจะเป็น subplot เลย
เออ
คุณ ถ้าให้ผมมองนะ
เออ
ในมุมของบทร่างแรกเลยนะ
อืม
revenge แม่งคือเบี้ยบ้ายรายทางของการทำงาน แต่เป้าหมายหลักคือการทำอะไรบางอย่าง ซึ่งกูก็ยังไม่รู้ กูว่ากูตั้งใจดูแล้วนะ ตอนนี้กูก็ยังไม่รู้ว่าทำไมเหรอ
อืม
สมมติว่าคุณต้องการจะขายอาวุธเหรอ หรือคุณต้องการที่จะฆ่าใครสักคน
อืม
แล้วเชื้อแม่งเพาะในน้ำแต่แม่งบอกแม่งเป็น nanobot อะไรอย่างเงี้ย คือมันมีแบบมันมี question เยอะ คือประเด็นคือผมอาจจะไม่ question อะไรเลย
อืม
นะ ถ้ามันเป็นรูปแบบเดียวกันกับ Skyfall Skyfall นี่โหโคตรเคลียร์ ถ้าคุณบอกว่าเรื่องนี้เคลียร์ Skyfall เคลียร์กว่าล้านเท่า เพราะอะไรมาถึงเสร็จปุ๊บ
อืม
World Domination เช็คใช้คอมเช็คอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
ฮาเวบาเดมเนี่ยใจมีเรื่องเดียวเลยแก้แค้นเอ็มแต่เรื่องอื่นน่ะคือเรื่องของเงินเรื่องของความท้าทายเรื่องของการปูทางไปสู่อะไรบางอย่างเป็นอนาชีของโลกดิจิตอลโลกยุคใหม่นี่คือความตั้งใจของตัวละครใน
จะฆ่าเอ็มเออเข้าใจ อืม
Skyfall ซึ่งมันเคลียร์ไงคือตอนจบก็มีวิธีเดียวเอาคนทั้งหมดอะไล่ฆ่าผู้หญิงคนเดียวนี่คือ point แม่งเคลียร์แม่งจบไม่มีอะไรติดค้างไม่สงสัยเลยแต่พอมาเป็นซาฟินปุ๊บสิ่งที่บิวมันตั้งแต่แรกคืออะไร
อืม อืม อืม
มีอาวุธอย่างหนึ่งแล้วก็ผู้กำกับใช้วิธีการเตะหลอกเตะไปเตะมาระหว่างองค์กรสเปกเตอร์กับความสัมพันธ์ระหว่างแมดลินเตะกันไปเตะกันมาบอนเนี่ยแม่งคือตัวแทนของเราคนดูเลยแหละสถานะที่แบบเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาเฮ้ยตกลงความจริงมันคืออะไรเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือเราต้องรู้ให้ได้ว่าใครวะมันอยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้ตกลงว่าเป็นสวอนหรือเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังสวอนเนี่ยอันเนี้ยมุมมองที่เขาperspective
อืม
ที่เขาปูให้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้เรื่องตัวละครซาฟินเนี่ยมันบิวมาตั้งแต่องค์1บิวองค์2องค์2พระเอกยังต้องไปตามหาข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งอันนั้นผมไม่ติดคราวนี้หาหาหาเสร็จโอเครู้แล้วมันมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่เกาะเกาะหนึ่งได้ไม่เป็นไรไปถึงเสร็จปุ๊บมีคนทำสวนทำอะไร
อืม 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 อืม
เสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะพอบุกขึ้นไปเสร็จมันก็มีไอเดียว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันไปบลัฟมันเสร็จปุ๊บขึ้นไปคุยกันคุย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 กันเสร็จเอ้ยทุกอย่างที่ซาฟินพูดอะผมว่าแม่งมีเยอะกว่านี้แต่โดนตัดแล้ว
อืม
ก็พูดประโยคเก๋ๆในตัวอย่างเหมือนกันแหละแต่กริบกว่า
อ๋อโอเค
ทำเนียนกว่าคราวนี้เราก็ถามว่าอ่ะแล้วมันเหมือนกันยังไงใช่ไหมฮะหลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันก็ชุลมุนอุนตรุนปุ๊ดปุ๊ดปัดปัดกันไปนะฮะสนุกสนานกันไปสุดท้ายเนี่ยมาถึงตรงเนี้ยผมจบได้ละไม่มีเฉลยแล้วสุดท้ายเราก็ไปซาบซึ้งกับสิ่งที่เราควรจะต้องซาบซึ้งนั่นก็คือโอเคบอกเลยว่าถ้าให้เป็นแค่
อ่า อืม อืม เข้าใจ
Daniel Craig นะจบองค์นะตีตูดกลับบ้านอ่ะผมให้เลยเว้ยจริงแต่พอมึงปูมาทำไมถ้ามึงจะไม่ปล่อย
อืม อืม
นี่คือ point แล้วปูมาตลอดด้วย
อืม เข้าใจ
ประมาณนี้
อ่ะถ้างั้นอ่ะผมอาจจะมองในมุมที่ว่าอาจจะด้วยความที่หนังอ่ะมันค่อนข้างทำในเชิง contribute ในแง่หนึ่งก็คือ contribute ในแง่ของการเป็นการปิดตัวของ Daniel Craig เรื่อง2ผมรู้สึกว่าโจจิอ่ะเหมือนเขาอาจจะมีเป้าประสงค์อันนี้พูดถึงในเชิงของทีมเขียนบท
เย็ดเคเป้าประสงค์
เนี่ยนะมันอาจจะเป็นในเชิงของการทำบอลที่มันจะพาไปเหมือนกับทวินหาอารมณ์เก่าๆ pattern เก่าๆมากกว่าเดิมแต่ขณะเดียวกันผมต้องชมตัวแคลรี่ด้วยคืออย่างนี้ด้วยความที่ผมมาดู True Detective ซีซั่น1มาแล้วแล้วเราจำได้ว่าอารมณ์ของ True Detective ซีซั่น1มันเป็นประมาณไหนมันก็จะมีซีนแบบระทึกขวัญอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่พอช่วงท้ายๆเรื่องมันก็จะเข้าสู่ loop อารมณ์แบบอย่างที่บอลภาคนี้เป็นอ่ะให้มันเกิดพื้นเรื่องที่มันดราม่ามากขึ้นมาเลยเป็นในแง่ที่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ถ้าเกิดสมมติเป็นคนที่คอหนังแอคชั่นอาจจะรู้สึก fail กับองค์2ไปปลายแล้วก็องค์3รู้สึกว่าโอ้โหทำไมมึงเล่ายืดยาดจังวะแต่ในฐานะที่ผมเคยดูผลงานของแคลรี่มาก่อนแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบ True Detective มากๆเลยเขาเล่าเรื่องของผ่านมุมตัวละคร2ตัว3ตัวตอนนั้นอะแล้วแบบเฮ้ยมันสามารถทำให้เราเข้าใจบริบทตัวละครทุกอย่างครบครันเลยอะแล้วก็
ซึ่งอันนั้นน่ะผมไม่ติด
นั่นแหละนั่นแหละแล้วพอมาเป็นเจมส์ บอนด์เหมือนว่าเขารู้ว่าโอเคเหมือนว่าเขาทำการบ้านเขาวางแผนมาอย่างดีว่าโอเคตัวละครตัวนี้มันต้องมีอะไรที่ต้องปิดบ้างมีอะไรต้องเก็บบ้างเขาเก็บเรียบเลยแล้วก็
ผมถึงบอกไงผมพูดอยู่นี่ไงว่าเจมส์บอนด์อ่ะไม่มีอะไรเลย
เนี่ยแหละ อ่า
ผมว่าไม่ว่าอะไรเจมส์บอนด์เลย ผมไม่มีปัญหาตัวละครเครกเลย
อ่ะ โอเคแต่ผมกำลังจะพูดในมุม
ผมพูดอะไรเรื่องเครกวะ
ไม่คือผมก็จะพูดในมุมที่ว่าโอเคในแง่อะไรคนอาจจะรู้สึกว่าช่วงองศามันช้าไปหรือเปล่ามัน slow กันไปเปล่า
มันไม่ใช่ช้ามันมั่ว
ไม่หรอก มันเป็นเรื่องของการที่มันจะต้องพยายามปิดประเด็นแหละ
ใช่เข้าใจ
ฉะนั้นมันต้องใช้เวลาแล้วก็มันต้องค่อนข้างนวดในแง่ของการจบ chapter อ่ะ
ซึ่งคุณจะบอกว่าการใช้เวลาตรงนี้ก็เลยทำให้ต้องไปกินเวลาตัวละครอื่นไง
อ่า ซึ่ง
ถูกไหม
มันก็ใช่แต่ผมอ่ะผมจะพูดออกตัวนิดนึงว่าโอเคผมอาจจะคิดในมุมที่ว่ามันเป็นการ contribute เจมส์บอนด์ภาค
ใช่ เพราะคุณไปโฟกัสตัวละครบอนด์คนเดียว
เก่าๆด้วย อ่ะซึ่งผม
มันเลยทำให้พล็อตอื่นๆมันกลายเป็น subplot สำหรับคุณ ถูกไหม
มันว่าจะมองอย่างนั้นได้ไหมก็ได้อ่ะ
ใช่ เพราะว่าเท่าที่คุณคุยมาเนี่ย เหมือนเราโต้เถียงกันเนี่ยผมอะพูดในมุมว่า
อ่ะ
1 หนังหนึ่งเรื่องเป็นยังไง แต่สิ่งที่คุณพูดคือมันจบแดเนียล เครกได้เจ๋งมาก เฮ้ย ผมไม่ได้บอกว่ามันจบไม่ดี ผมบอกว่าไอ้จบตัวละคร2ตัวเนี่ยมันดี ไอ้ตัวละครที่3น่ะมันปูมา3 วิ่งขี่กันมาอย่างนี้เลย
เออ คืออย่างงี้ คืออย่างงี้ผมจะมองในมุมที่ว่ามันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น lazy writing ได้ไหมหรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่เหมือนว่าเขาอาจจะแบบตัดใจทำ
ผมว่าไม่ใช่ lazy writing ผมว่าไม่ใช่ lazy writing เชื่อผมแม่งโดนตัดตอนหลัง
อืมอืม อืม
ผมว่าเขาใส่ไว้ แต่คือเผอิญว่ามันเป็นเรื่องของรอบฉาย
อืม อืม
ถ้ามันยาวเกินคุณได้รอบฉายน้อย
อืม
เงินก็น้อย และยิ่งช่วงโควิดอย่างเงี้ย
อืมเข้าใจ
แต่ผมไม่อยากรู้ ถ้าแบบมีแบบว่า
อืม
director cut หรือมีแบบ
อ๋อ อ่ า
deleted scene เอามาหน่อย แล้วผมบอกอีกตัวนะ อีกตัวละครหนึ่งนะ
อ่า
แบบ waste มาก คือโดนตัดกระจุยเลย ผู้หญิงผิวสีที่มาเป็นเหมือนกับ
ราชนาลินช์
ซึ่งปูไว้ดีมาก เหมือนกันเลยอาการเดียวกันฉันจะยิงเข่าคุณหัวเข่าที่มันใช้ได้นะ
อืม อืม อืม
โอ้โห ปูมันดีมาก
อืม
ไอสัตว์เอ้ย ภารกิจแรกมันก็ fail แล้ว แต่งตัวโอ้โห tactical เต็มในงานปาร์ตี้อย่างนั้น มึงภารกิจแรกมันก็ fail แล้วโอเคไม่เป็นไรกูให้อภัยนะอาจจะเป็นแบบว่าจะมาฉกตัวเฉยภารกิจที่2นะฮะ
อืม
มาไม่ทัน ถ้าจะบิ้วให้เก่งก็ต้องให้มันเก่ง ถ้าจะบิ้วให้มันห่วย ก็ต้องให้มันห่วยแต่นี่มา
เหรอ
50-50 ตอนจบนี่
เออ
peak สุดเลยตอนจบนี่
อืม
peak สุดเลย
อืม
มีประโยชน์อยู่ซีนเดียวเลย รู้ป่ะเวลานี้เวลาอะไร ถึงเวลาตายมึงไงสัตว์จ้า <laughs> นี่แหละคือซีนสุดท้ายที่มีประโยชน์ที่สุดของหนังทั้งเรื่อง
อ่า
หลังจากนั้นกูไม่รู้สึก badass อะไรแล้ว
เอาโอเค
นะฮะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมตัวละครอันนาเลยนะ
แต่ถ้าเกิด อันนาเดอมัส
ถึงกลายเป็นขวัญใจของหลายๆคน คือเพราะอะไร เพราะแค่ซีนเดียวนะ
เออ
สั้นๆนะ build character arc จบเลยนะ เปิดมาเสร็จ
ใช่
<laughs> ทำให้เป็น <laughs> เพิ่งมาฝึกไม่กี่อาทิตย์เอง
เออ
<laughs> แล้วก็โอ้ไอสัตว์
ผ่านไป 20 ผ่านไป10 นาทีปัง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 
อีดอกถีบแม่งเลย
ถ้าเกิดเจอหน้านะจะพูดว่าอืมตอแหลเก่งนะเราอะ
<laughs> ไม่ใช่อีนี่อีแอนนาเนี่ยนะ คืออะไรวะไอเด็กเรียนเก่งที่บอกทุกคนว่าไม่ได้อ่านหนังสืออะ
เออ เนี่ย
<laughs>
แต่ยอมรับถ้าเกิดเทียบในแง่ของสองตัวละครที่เป็นผู้หญิงที่เป็นจะพูดภาษาบอลเนี่ยไม่ก็คงจะได้แหละ
เฮ้ยคุณก็เรียกว่าสาวบอลได้แหละ
อ่ะอาณาชนะ
ใช่แล้วแบบผมมาสงสารมากคือผมว่าโดนตัดผมมั่นใจเว้ยว่าภาคเนี้ย
อืม เออ อืม อืม
โดนตัดเฮี้ยนเลยแม่งเป็นเจมส์บอนด์ที่ถ้าใครรักแดเนียล เครกก็ไปดูเถอะแต่บอกเลยนะถ้าคุณจะสนใจว่าพล็อตเรื่องมันจะไปทางไหนเนี่ยตอนจบคุณจะผิดหวังเพราะคุณจะผิดหวังตรงที่มันมีหลายอย่างที่เราอยากรู้แล้วไม่ได้รู้แล้วมีหลายอย่างที่ไม่เคลียร์ก็ไม่เคลียร์ไว้อย่างนั้นนะคืออย่างนี้สิ่งที่โจจิแคลรี่โจจิฟุกุนากะเนี่ยพยายามจะเล่นน่ะคือการเอา
อืม อืม
trope ของเจมส์บอนด์เนี่ยมาใส่ในภาคสุดท้าย
อืม อ่าโทบเก่าๆอย่างงี้อืม
คืออย่างนี้ ใช่คือมันมีความตั้งใจตั้งแต่ Spectre แล้วผมเคยคุยกับคุณด้ามาว่า Spectre เนี่ยมันมีความต้องการที่จะทำอารมณ์แบบตัวละครที่เป็นองค์กรวายร้ายแบบระดับโลกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า อืม
คืออะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่หายไปในตอน Skyfall หรือในตอน
ก่อนหน้านั้น
Royal หรืออะไรอย่างเงี้ยพยายามทำอยู่ช่วงหนึ่งในควอนตัมแต่ก็เป็นอะไรที่แบบบางมากอะไรอย่างเงี้ยไปโฟกัสที่ตัวบอนด์มากกว่า
อืม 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 แต่ถามว่ามันเท่ไหมที่ว่าสุดท้ายมันโยงสามสี่ตัวละครที่ก่อนหน้านั้นอ่ะให้มาอยู่ในองค์กรเดียวกัน
ก็เอากันอย่างนั้นก็โอเค
ถูก
แต่สุดท้ายเนี่ยพอหลังจากจบ
อืม
Spectre เนี่ยการที่จะทำให้มีอะไรบางอย่างที่มันใหญ่กว่าองค์กรนี้มันก็ต้องใช้อะไรบางอย่างที่มันเจ๋งอ่ะ
อืม
ซึ่งก็คือตัวซาฟินก็เข้ามาในสมการนี้
เข้าใจซึ่งแต่ผม อ่าซึ่งผมถึงบอกคุณไงว่าในแง่ผมมองว่าในแง่
นะครับ
commitment เป้าหมายของเขาอ่ะผมว่ามันชัด
ใช่ก็ผม
ในการ revenge
ถึงบอกไงว่าผมไม่ได้เถียงคุณเลย
อ่ะและการที่คุณจะ อ่ะและการที่คุณจะโค่นสเปกเตอร์เนี่ยตัวซาฟินเนี่ยสิ่งที่เขาต้องทำคืออะไรก็ต้องอะไรแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นในหนังนี่แหละ
ใช่ผมเข้าใจผมถึงบอกคุณนี่ไงว่า
อ่า
character arc ของบอนด์ผมไม่มีปัญหาเลยผม
อืม อ่ะแต่คุณมีปัญหา character ซาฟินแค่นั้นแหละ
ใช่ซึ่งมันเป็น
อ่า
character ที่น่าเสียดาย
อืม
เพราะมันบิ้วมาตลอดคือซาฟินมันมีคำพูดหนึ่งผมชอบมากซาฟินคือ
อืม อืม
background story ที่แม่งเสือกมีปากกับมีตีน มัน
อ่ะ
ไม่มีพื้นที่ของมันนะเข้าใจป่ะมึงเป็นแค่
อืม
background story ให้สวอนเป็น enemy ให้เครกแค่นั้นแล้วสุดท้ายมึงมีปากมีตีนแค่นั้นเองแต่คือ
อืม
ไม่มีมึงได้ไหม
อ่ะ อืม
ได้เอาเป็นคนอื่นก็ได้
โอเค อ่ะเอางี้ถ้าเกิดสรุปกันง่ายๆในตอนนี้นะก็คือคุณอ้ำกับผมอะอาจจะมองคนละมุมกันอย่างผมมามองว่าตัวละครของซาฟินเนี่ยมันอยู่ในจุดที่เคลียร์สำหรับผมโอเคแต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าไอ้ช่วงท้ายๆอ่ะไอ้ที่มันมีปัญหากลับไปกลับมาไม่ใช่ว่าผมไม่รู้สึกผมรู้สึกผมก็แค่คิดในมุมที่ว่าโอเคถ้าเกิดมัน
เศร้า
setting บางอย่างให้มันจบไปแล้วหลังจากนั้นมันคือโบนัสของมันถ้าเกิดผมมองในแง่นี้มองว่ามันคือโบนัสพอกูเคลียร์ตรงนี้เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นคือกูหวังจะครองโลกกูหวังจะทำอะไรของกูแล้วอ่ะ
อ่ะ มีเรื่องนึงไอเรือลับมันอะที่มันขับมาที่เกาะ
ไม่ใช่ไม่คิดไม่ใช่ไม่คิดแต่ผมแค่มองว่า
เป็นกูนะกูตัดออก
เป็นจุดเป็นจุดเล็กน้อย
เป็นกูกูตัดออกมึงมันไม่เล็กน้อยเพราะว่าตัวละครซาฟินแม่งวิ่งไป
อ่ะ อืม
แม่งหายไปแล้วมันบอกว่ามีเรือลับกำลังมา
อืม
แล้วคนที่พูดว่าเรือลับกำลังมาคือเอ็ม
อืม
หลังจากนั้นก็ไม่มีการพูดถึงเรืออันนั้นอีก
อ่ะ
เอ้าเหี้ย
เอางี้ไอ้จุดนั้นอ่ะไม่ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ใช่จุดบอดผมมองว่าเป็นจุดบอดเหมือนกัน
ผม มันเป็นจุดบอดเพราะมันทำให้ทุกๆ
อ่า
motivation ไอเดียของซาฟินเนี่ยแม่งมั่วไปหมดคือซาฟินน่ะดูเป็นคนที่มีหลักการและไม่ขายของเอาเงินแบบมั่วซั่วเข้าใจป่ะ
อืม อืม
คุณกำลังทำอะไรคุณกำลังทดลองอาวุธให้ดู
อืม
หรือเปล่าก็ไม่ใช่
อ่าฮะ
จะขายอาวุธให้คนอื่นหรือเปล่าไม่รู้
อือฮึ
คุณจะฆ่าใครนะ DNA พวกนั้นคุณเอามายังไงแล้วคุณเอามาจุดประสงค์อะไรเรียกค่าไถ่เหรอ
อือฮึ
ก็ไม่บอกหรือว่าฆ่าสุ่มก็ไม่ใช่
อ่าโอเค
พอพูดมาถึงขนาดนี้มึงเห็นใช่ไหม
อ่ะ ผมเข้าใจคุณผมเข้าใจคุณเออเพียงแต่ผมอาจจะแค่มอง detail ตรงนี้ไม่ได้แบบหวัง
ไม่ได้ไปคิดเรื่องนั้นเพราะคุณมองเครกไง
ไม่ได้หวังเยอะ อ่ะเพราะอย่างที่ผมบอกอ่ะผมจะเติมตรงนี้อีกนิดนึงก็คือผมมองแค่ว่าโถมตรงนั้นเป็นโถมเหมือนกับว่าการรำลึกเจมส์บอนด์วายร้ายรุ่นเก่าๆแต่อยู่ในบริบทของตัวละครที่โอเคมันมีหัวคิดในความเป็นมนุษย์มากขึ้นแต่ผมแค่มองว่าโอเคในแง่ของภารกิจของโลกของมันน่ะมันอาจจะโอเคบางไม่บางใช่ยอมรับว่าบางแต่บางในแบบที่เราย้อนว่ามันเป็นการ contribute ภาคเก่าๆโอเคผมพอยอมรับได้
ผมบอกเลยนะถ้าจะ contribute ภาพเก่าๆนะแล้วทำให้ผมหายโมโหนะ
อ่าฮะ อืมอืม
ผมบอกเลยนะเปลี่ยนนิดเดียวเอง
อืม
เฉลยไปว่าซาฟินจริงๆแล้วแม่งมีชื่อ เป็นด็อกเตอร์
อืม
แค่นั้นแหละคุณ land แบบนั้นนะแล้วคุณจะใส่เหตุผล
อืม
world domination นะเหี้ยหาอะไรนะไปอีกสักตอนหนึ่งนะจบเลย
อืม อืม อืม
กูโอเค
โอเค
เพราะอะไรเพราะกูดูแล้วไอ้ภาคนั้นน่ะ
อ่าฮะ เอออ่ะคิดยังไงกับการตายของเจมส์บอนด์
เฉยๆผมรู้สึกมันเป็น landing ที่สวยอยู่แล้วมันต้อง landing แบบนั้น
อืม
ผมไม่มีอะไรกับการตามเจมส์บอนด์เลยผมมีปัญหากับซาฟิน
อ่า
ซาฟินคือจุดใต้ลำตอที่สุดในชีวิตถ้าสมมติว่าเป็นผมนะผม landing ให้ซาฟินเป็น Doctor No นะผมยังรู้สึกฟินกว่านี้เลย
อืม เข้าใจผมเข้าใจคุณแต่ก็
มึง land ไม่ได้อ่ะ
โอเคแต่ถ้าเกิดถามว่าในแง่ของการเป็นบทสรุปจบแล้วก็ให้ตัวละครแดเนียล เครกตายนะ
ใช่แต่มันต้องมีแต่เครก
completely นะ
สิ่งที่เครกมีมาตลอดเลยนะ
อืม อืม
แล้วมันเจ๋งมากเลยนะคือเครกคืออย่างนี้ผมมองว่าหนังเจมส์บอนด์เนี่ยมันจะแข็งแรงก็ต่อเมื่อผู้ร้ายแข็งแรง
อืม เพราะคุณมองว่ามันเป็นเหมือนกับว่าเป็น legacy ของ Daniel Craig มันจะต้องแบบ stronger ในแง่ของตัวร้ายด้วยแบบ
ไม่ผมไม่ได้คาดหวังถึงขนาดนั้นผมแค่รู้สึกว่าอยากให้มันสมเหตุสมผล
อืม อ๋อ
ในมุมมองของตัวร้ายด้วยพอเป็นสเปกเตอร์เนี่ยเราก็เข้าใจได้ว่าโอเคเป็นเด็กรวยที่อยากจะพิสูจน์ตัวเองด้วยการพยายามเป็น
อืม
world domination
อืม
control ทุกอย่างในโลกให้ไปตามที่ตัวเองต้องการเพราะในวัยเด็กเนี่ยตัวเองถูกแย่งความรักไปถ้าวัยเด็กพ่อกูแม่งไม่สนใจกูกูทำให้คนทั้งโลกสนใจกูดีกว่าคนทั้งโลกแม่งกราบตีนกูดีกว่าอะไรอย่างงี้กูฆ่าพ่อแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อ่า
คือเราก็รู้สึกว่าตัวละครของโบเฟลอ่ะแม่งก็โอเคแต่พอมาเป็น
อืม
No Time to Die ไอ้เหี้ยมึงพยายามที่จะหนึ่งเลยคือมึงใช้คำว่า No Time to Die ปุ๊บมึงปูเรื่องแล้วมึงปูเรื่องให้กูรู้สึกว่ากูคาดหวังว่าจะเป็น Dr. No แล้วเราคิดว่าซาฟินอ่ะมันกำลังเฉลยตัวเองมันเป็น Dr. No
อืม
มันมีความแบบ obsess ในวิทยาศาสตร์มีความเป็นเซนแล้วก็หน้าผุๆอย่างเงี้ย
อืม อืม
background story หรือว่าเรื่องราวของเป้าหมายที่ชัดเจนของซาฟินอ่ะแม่งควรต้องถูกเฉลยตอนที่อยู่ในห้องสนทนา
อื
คราวนี้พอมันไม่ถูกเฉลยอะแล้วมันมีซีนปล่อยเด็กแล้วก็มีซีนกลับมายิงคือมันมี
อืม
gap หายไปอะมันไม่ควรอะมันจะสมบูรณ์แล้วไงคืออีกนิดนึงอะไม่งั้นอะเรื่องเรือลับแม่งไม่มีอยู่ในนั้นหรอกมันต้องมีฉากที่ซาฟินแม่งไปที่เรือแล้วมันตัดใจไม่ขึ้นเรือ
อืม อืม
หรือมันไปเจอใครสักคนที่เรือ
อืม
คือมันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงเวลาก่อนที่มันจะกลับไปใหม่แล้วมันเป็น space ที่เขาเอาไปใช้ในการที่ทำให้
อืม
Daniel Craig ได้โชว์ skill stunt ใช้กับ long take action Daniel Craig อ่ะ
อืม
ขึ้นบันไดคือสิ่งที่เขาอุทิศให้ซึ่งโอเคมันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะมันหนังเครกไง
อืม
คุณก็ต้องให้เขาถูกป่ะแต่ในขณะเดียวกันคือซาฟินน่ะคุณปูมาดีมากแต่คุณกำลังจะ
ก็ถูก
land สวยแล้ว
อืม
แต่คุณเอาตีนเขี่ยเข้าใจไหม
โอเคก็
อยากรู้ไงคืออยากรู้เข้าใจป่ะ
อืมอ่า อ่าโอเคอ่ะถ้าเกิดบทสรุปอย่างนี้ถ้างั้นเรามาตีความกันว่าเจมส์บอนด์ภาคต่อไปเจมส์บอนด์ตอนที่26จะออกมาเป็นยังไงดี
ผมคิดว่าภาคต่อไปเนี่ยมันก็ยังไม่ห่างจากกลิ่น
อ่า
Daniel Craig มากเพราะว่า Daniel Craig ทำไว้ค่อนข้างจะ
อืม เซตมาตรฐานแล้วเนาะ
มันไม่เชิงว่าเซตมาตรฐานมันเป็น standard ของยุคใหม่เนี่ย
อืม โอเคก็มองง่ายๆว่า new character ขึ้นมาแหละ
เป็น new character แล้วผมคิดว่า
และอาจจะไม่ได้ใช้ชื่อเจมส์บอนด์แต่อาจจะมี refer ในเชิงของรหัส
เฮ้ยผมว่าไม่ผมว่ายังไงคนแม่งก็ยังต้องเอาเจมส์บอนด์มาขายคืออย่างนี้เจมส์
หรือไม่คือมันมีสองมุมตอนนี้ก็คือมุมที่ว่าหนึ่งคือยังยึดในสิ่งที่มัน continue จาก No Time to Die แต่เปลี่ยน
ไม่มีแล้วแล้วไงต่อ
character คือพูดง่ายๆว่าอาจจะยึดโยงคำว่า 007 เหมือนเดิมแต่เป็นอีกคนหนึ่งใครสักคน something ที่ไม่ใช่ชื่อเจมส์บอนด์มาสวมบทแทน
อ๋อคุณกำลังก็บอกว่าเขาจะทำหนังที่ต่อจาก No Time to Die
มองอย่างนั้นได้ไหมอ่ะหรืออีกแบบหนึ่งคือการ
ไม่ ผมว่าไม่
reboot แต่เป็นการ reboot ที่ยังคง concept แล้วก็วัตถุดิบที่คล้ายๆกับที่ Daniel Craig ทำ Daniel Craig เป็นโอเคแต่อาจจะปรับในแง่ของบุคลิกนิดหน่อยหรือว่าให้มันอิงกับพื้นตัวละครสมมตินะอันนี้สมมตินะเป็นแฮร์รี่คาวิลอย่างเงี้ยเออโอเคมันอาจจะต้องมีการปรับ look นิดหน่อยโอเคด้วยความที่มันมีความเป็นพยัคฆ์สำอางมากขึ้นอะไรอาจจะกลับไปอยู่ในยุคที่คล้ายๆกับเพียร์สบรอสแนนอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะโอเคอาจจะต้องมีพื้นฐานบางอย่างที่อิงจากพื้นฐานความเป็นจริงของโลกสังคมโลกอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างนั้นได้ไหม
คงจะเปิดศักราชใหม่แหละแล้วคงไม่ได้ไปยืนต่อกับ Daniel Craig หรอกถามว่าอาจจะ
อืม อืม
recast หมดใหม่หมดเลย
อืม
ก็ได้หรือว่า
ก็เป็นได้อืม
ผมว่าจริงๆการ continue หนังต่อมันไม่ใช่จริตคือเจมส์บอนด์มันไม่ใช่คนเจมส์บอนด์มันเป็น
อืม อืม
concept
อืม
มันเป็น concept ของสายลับอังกฤษ
อืม
ที่มี character แบบหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีไอเดียในการใช้ชีวิตแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยการเล่นสนุกกับความชิบหายวายป่วงของโลก
อืม อืม
พอมาเป็น Daniel Craig มันคือการตีความให้บอนด์มันเข้ากับโลกปัจจุบันมากขึ้น
อ่า
แต่ในขณะเดียวกันถามว่าในยุคก่อนๆอ่ะมันเข้าใกล้โลกปัจจุบันไหมมันมีคนพยายามทำแต่สุดท้ายมันก็ landing ไม่ได้
เนี่ยไหนๆเราก็แวะในส่วนของการตายของเจมส์บอนด์แล้วผมยอมรับจริงๆนะคือผมชอบซีนจบมากคือมันเป็นความจบที่ถามว่าใจเราช็อกไหมเราช็อกแต่ขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันจบ character arc ได้แบบสมบูรณ์จริงๆอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเหตุผลที่แบบมันก็ควรต้องตายอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดมันจะให้แบบอยากจะให้คนแบบสร้างคำถามสร้างข้อสงสัยว่าเอ๊ะมันมีโอกาสไหมที่เขาจะกลับมาอะไรอย่างนี้
โอ้ยไม่มีใครเขารู้สึกอย่างนั้นแหละ
คือจบไม่หรอกเอาจริงๆมันมีคนเสียดายมันมีแหละมึง
ไม่มี แดเนียล เครกแป้งบอกเลยว่าแบบบอกลา มีคลิปบอกลา
เราพูดกันในฐานะของ expect fan เว้ยสรุปกันง่ายๆเลยคือพวกนี้มัน clear cut ไปเลยแล้วก็มึงไม่ต้องถามอีกแล้วนะว่าแบบเขาจะกลับมาไหมคือเขาจบไปแล้วแล้วก็เขาก็ถือว่าอำลานู่นนี่นั่นของเขาสมควรแล้ว
โอ้ย จะให้กลับมาก็กลับมาได้
เออแต่
เงินพอเปล่ามีสตันพอไหม
เออ และอย่างนึงนิดนึง refer แบบเยอะมาก อย่างตอนต้นเรื่องก็จะมีการ refer แบบพูดถึงสถานที่ก็คือจาเมกาคืออันนี้เป็นสถานที่ที่ตัวของเอียนเฟลมิงผู้เขียนนิยายเจมส์บอนด์ก็คือเขาไปเขียนนิยายอยู่ที่บ้านของเขานะฮะซึ่งเราเคยพูดในพอร์ตของเราก็คือ Golden Eye นะฮะซึ่งสถานที่นั้นก็คืออยู่ที่จาเมกาก็มีช่วงหนึ่งที่เหมือนว่าตัวละครนี้พอปลดเกษียณตัวเองปุ๊บก็ไปอยู่จาเมกาก็เป็นอะไรที่แบบแบบมัน link relate กันอยู่และตอนจบฉากจบเพลงจบ We Have All the Time in the World เนี่ยเป็นเพลงเดียวกันกับที่ใช้ในตอนจบของ
On Her Majesty
On Her Majesty Secret Service
เออ
ซึ่งผมอ่ะดันดู แล้วผมก็รู้สึกคุ้นๆเพลงนี้มาก แต่ด้วยความที่ใน On Her Majesty Secret Service ของ George Lazenby เนี่ยเป็นเจมส์บอนด์แทบจะตอนเดียวด้วยซ้ำที่มีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น ก็คือตัวละครของไดอาน่าลิกที่เป็นสาวบอนด์ในตอนนั้นแต่งงานกันกับเจมส์บอนด์ตัวละครของจอร์จลาเซนบี้
อ่า
และในวันแต่งงานนั่นแหละก็คือการเสีย
โดนสเปกเตอร์ยิง
ชีวิตของตัวละครที่เป็นสาวบอนด์นั่นแหละ แล้วก็
อ่า
หลังจากนั้นมาเจมส์บอนด์ก็เป็นก็นักรักแบบสำเริงสำราญเต็มที่เลยก็คือพูดง่ายๆไม่มีการผูกมัดกับใครแล้วจนกระทั่งมาครั้งนี้นี่แหละ
มีแอสตัน มีแอสตันกี่คันกี่รุ่นกี่รุ่น
2 หรือ 3รุ่นเนี่ยแหละ
สี่รุ่น
4รุ่นนะ
มี SDB5 นะฮะตัว
อ่า อ่าฮะ
V8
อ่าฮะ
ตัว V8 แล้วก็จะมีตัวหรืออะไรสักอย่างเนี่ยอยู่เป็น
อืม
background ตอนที่อยู่ในห้อง M
อ๋อโอเค
แล้วก็มีตัวสุดท้ายรู้สึกจะเป็น DBS มั้งเป็นรุ่นใหม่เหลือจะเป็นลินอะเป็นคนขับ
อืม อืม เอออ่ะแล้วไหนไหนเราเก็ตแล้วมีอีกเกตหนึ่งผู้กำกับแดนนี่บอยอ่ะที่ตอนแรกมีข่าวว่าจะกำกับภาคเนี้ย
ใช่ที่เขาไม่ทำเพราะว่าเจมส์บอนด์ตาย
ที่เขาไม่ทำสรุปแล้วเจมส์บอนด์ตายเพราะว่าถูกกำหนดมาเลยว่าเจมส์บอนด์ต้องตายในภาคนี้แต่เขาบอกว่าไร้สาระเพื่อ
เอ อเขาก็เลยไม่ทำ
Only love.